ตรีเพชรอีซูซุเซลเดินหน้าส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า แล้วกับกิจกรรมดีๆภายใต้โครงการตรีเพชรกรุ๊ป Save the Earth ที่จัดขึ้นเพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนและตอกย้ำภาพลักษณ์ของการเป็นองค์กรที่ดีต่อสังคมในปีนี้กลุ่มตรีเพชรได้ชวนผู้บริหารพนักงานร่วมใจกันทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีทั้งการปลูกต้นไม้การยิงเมล็ดพันธุ์ป่าและการบริจาคยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วเพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มตรีเพชรและกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดกล่าวว่ากลุ่มตรีเพชรรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาจัดกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอีกครั้งโดยโครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับปรุงระบบพลังงานและการใช้ทรัพยากรให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมปลูกฝังแนวคิดด้านความยั่งยืนให้กับพนักงานในองค์กรสำหรับปีนี้มีกว่า แปดสิบ คนจากกลุ่มตรีเพชรร่วมแรงร่วมใจฟื้นฟูผืนป่าด้วยการปลูกต้นไม้กว่า สองร้อย ต้นยิงเมล็ดพันธุ์กว่า สามพัน เมล็ดในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากและบริจาคยางรถยนต์เก่ากว่า เก้าสิบ เส้นให้แก่ค่ายหัตถวุฒิเพื่อใช้ในการรีไซเคิลและสนับสนุนการพัฒนาชุมชนนอกจากนี้กิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นในรูปแบบ Low Carbon ซี เอส อาร์ ที่คำนึงถึงการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นไปจนถึงการจัดการขยะอย่างถูกวิธีผ่านการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ซ้ำกลุ่มตรีเพชรเชื่อมั่นว่ากิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงช่วยคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติแต่ยังช่วยสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับทุกคนในองค์กรรวมถึงชุมชนรอบข้างและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันประเทศไทยให้เดินหน้าสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืนในอนาคต อีซูซุชวน Gen Z ปล่อยของ เปิดเวทีให้เหล่านิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีจากทั่วประเทศร่วมส่งไอเดียสร้างสรรค์เพื่อสื่อสารคุณค่าของแบรนด์อีซูซุภายใต้หัวข้อ อีซูซุ Your Trusted Buddy อีซูซุเคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยพร้อมชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทคุณวิชัยศรีอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดเปิดเผยว่าโครงการนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สี่เพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้โชว์ศักยภาพและแนวคิดใหม่ๆในการสื่อสารแบรนด์อีซูซุที่ยืนหยัดเคียงข้างคนไทยมายาวนานโดยผู้เข้าร่วมสามารถสมัครได้ทั้งแบบรายบุคคลหรือแบบทีมทีมละไม่เกินห้าคนไม่จำกัดคณะหรือชั้นปีและพิเศษสุดทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจะได้ร่วมเวิร์กช็อปกับทีมอีซูซุตัวจริงเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ก่อนนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการในรอบสุดท้ายน้องๆที่สนใจสามารถสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หรือ Facebook ตรีเพชรอีซูซุเซลแคเรีย